พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.1 ภาษาไทย หลักภาษาและการใช้ภาษาไทย
สระอู ฟังนิทานเรื่อง แม่ปูกับลูกปูกันนะครับ แม่ปูกับลูกปู เช้าวันหนึ่ง แม่ปูพาลูกปูเดินหาอาหารอยู่บนเลน แม่ปูเห็นลูกปูเดินคดไปคดมา แม่ปูไม่ชอบที่เห็นลูกปูเดินอย่างนั้น แม่ปูจึงเดินเป็นตัวอย่างให้ลูกปูดู ลูกปูดูแม่เดินอย่างไม่กระพริบตา แล้วพูดว่าแม่ก็เดินคดไปคดมาเหมือนกันนี่จ๊ะ แม่ปูจึงรู้ตัวว่าตนเองก็เดินไม่ตรงเช่นเดียวกัน มันรู้สึกละอายใจมาก
นักเรียนมาตอบคำถามจากนิทานเรื่องแม่ปูกับลูกปูกันนะครับ ข้อ 1 แม่ปูไม่พอใจลูกปูเรื่องอะไร คำตอบคือ การเดินนะครับ ข้อ 2 ลูกปูเดินอย่างไร คำตอบคือ เดินคดไปคดมานะครับ ข้อ 3 เรื่องนี้ให้ข้อคิดอะไร คำตอบคือ ผู้ใหญ่ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่เด็กนะครับ นักเรียนสังเกตคำสระอูจากนิทานที่ได้ฟังกันนะครับ ว่ามีคำใดบ้างที่ผสมสระอู คำสระอูที่พบจากนิทานนะครับ ได้แก่ ปู ลูก อยู่ ดู พูด รู้นะครับ
มาดูความรู้เรื่องสระอูกันนะครับ สระอูเป็นสระเสียงยาว วิธีเขียนสระอูให้เริ่มเขียนจากหัวตัวอักษร ดังนี้นะครับ เขียนสระอูไว้ข้างล่างพยัญชนะต้น เช่น ป อู ปู ถ้ามีพยัญชนะต้นสองตัวให้เขียนสระอูไว้ข้างล่างพยัญชนะต้นตัวที่สอง เช่น หอ นอ อู หนูนะครับ พยัญชนะที่อยู่ข้างหลังพยัญชนะต้นเรียกว่าตัวสะกด เช่น พอ อู นอ พูนะครับ บางคำมีพยัญชนะต้นสองตัว และมีตัวสะกดด้วย เช่น ปลอ อู กอ ปลูก มาฝึกสะกดคำสระอูกันนะครับ งูสะกดว่า งอ อู งู ตู้สะกดว่า ตอ อู ตู ไม้โท ตู้ จูงสะกดว่า จอ อู งอ จูง หนูสะกดว่า หอ นอ อู หนู ครูสะกดว่า คอ รอ อู ครูนะครับ ให้นักเรียนฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวันกันนะครับ ชู ดู หู ปู่ สู้ ลูก พูด นูน สูง สู้ หรู หมู่ ครู่ ตรู่ กรูด ปลาทู ปูม้า หนูนา หมาจู นามีงู งูมีตา งูดูปู ปูหารู